ภายในห้องเรียนที่โรงเรียนนารูโตะ ซาสึเกะ และซากุระรอให้อาจารย์คาคาชิมาถึงเพื่อเป็นการลงโทษที่อาจารย์มาสาย นารูโตะตัดสินใจแกล้งเขาโดยวางแปรงลบกระดานดำไว้ระหว่างประตูเพื่อให้มันหล่นใส่เขาเมื่อเปิดประตู ซาสึเกะชี้ให้เห็นว่านินจาชั้นยอดจะไม่มีวันตกหลุมพรางอะไรง่ายๆแบบนั้น แต่เมื่อคาคาชิมาถึงมันก็ได้ผลจริงทำให้นารูโตะและซากุระขบขัน การกระทำนี้ทำให้คาคาชิเยาะเย้ยลูกศิษย์ทั้งสามว่าเหม็นขี้หน้า เป็นการพบกันครั้งแรกที่น่าประทับใจเจงเจง คาคาชิให้ทีมแนะนำตัวเอง นารูโตะบอกว่าวันหนึ่งเขาอยากเป็นโฮคาเงะ ซากุระแค่หน้าแดงและเหลือบมองซาสึเกะ และซาสึเกะประกาศว่าเป้าหมายของเขาคือการฆ่าใครบางคน จากนั้นคาคาชิก็บอกว่าพวกเขาจะเข้ารับการทดสอบการอยู่รอดในเช้าวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะตัดสินว่าผู้สำเร็จการศึกษาคนไหนใน ยี่สิบเจ็ด คนที่จะถูกส่งไปยังสถาบัน โดยโอกาสที่จะสอบตกอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะไล่พวกเขาออกไป เขายังบอกให้พวกเด็กๆงดอาหารเช้า ไม่เช่นนั้นได้อ้วกแตกแน่ เวลาตีห้าของวันถัดมา นารูโตะ ซาสึเกะ และซากุระมาถึงพื้นที่ที่กำหนดตามคำสั่ง อย่างไรก็ตามเป็นอีกครั้งที่คาคาชิมาสาย ทำให้พวกเขาอารมณ์เสีย คาคาชิอ้างว่ามีแมวดำเดินผ่าน ทำให้ต้องอ้อมไปไกล คาคาชิจึงบอกว่าพวกเขาจะต้องแย่งกระดิ่งมาให้ได้ในเที่ยงวัน และเนื่องจากมีเพียงสองอันเท่านั้น หนึ่งในนั้นไม่เพียงล้มเหลว แต่จะถูกมัดไว้กับเสาต้นไม้ เพื่อคอยดูขณะที่ทุกคนกินข้าวซากุระฉงนฉงายว่าคาคาชิให้งดอาหารเช้าเพื่อให้ทำข้อสอบยากขึ้น เมื่อการทดสอบเริ่มขึ้นทั้งสามคนก็ออกไปและซ่อนตัว ที่อื่นอิรุกะคุยกับโฮคาเงะรุ่นที่สามเกี่ยวกับความกังวลของเขาที่มีต่อคาคาชิและการฝึกฝนที่นักเรียนเก่าของเขาจะต้องอดทนหลังจากได้ยินข่าวลือของคาคาชิ รุ่นที่สามเข้าใจและมอบหนังสือที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเด็กฝึกหัดที่ผ่านและล้มเหลวให้กับอิรุกะภายใต้การดูแลของคาคาชิอิรุกะแปลกใจที่ไม่มีใครผ่านเลยสักคนเดียว กลับมาที่สนามซ้อมขณะที่คาคาชิแสดงความคิดเห็นว่าทีมของเขาซ่อนตัวได้ดี นารูโตะก็เปิดเผยตัวตนของเขาและพุ่งเข้าใส่คาคาชิหยิบหนังสืออาจื๋ยสวรรค์รำไรของเขาออกมาอย่างไม่ใยดีและหลบเลี่ยงการโจมตีทั้งหมดของนารูโตะก่อนจะปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขาและใช้คาถาจิ้มทะลวงข้ามสหัสวรรษส่งนารูโตะเหาะลงไปในน้ำ นารูโตะกลับมาใช้คาถาแยกเงาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคาคาชิอย่างชาญฉลาดในขณะที่มีคนหนึ่งแอบอยู่ข้างหลังคาคาชิ คาคาชิตกใจในขณะที่เขาเตรียมที่จะต่อยคาคาชิที่ถูกจับแต่แล้วคาคาชิก็กลายเป็นร่างโคลนของนารูโตะสิ่งนี้ทำให้ร่างโคลนโจมตีกันเองแต่ในความเป็นจริงคาคาชิใช้คาถาสลับร่างเพื่อสลับร่างโคลนของนารูโตะกับตัวเอง หลังจากที่นารูโตะแยกร่างโคลนของเขาออก เขาก็เห็นกระดิ่งบนพื้น และหยิบมันขึ้นมาอย่างเบิกบาน แต่กลับกลายเป็นกับดักเมื่อนารูโตะถูกแขวนกลับหัวด้วยเชือกที่ผูกติดกับต้นไม้ คาคาชิปรากฏตัวขึ้นและสอนเขา ซาสึเกะใช้โอกาสนี้โจมตีคาคาชิจากต้นไม้ด้วยชูริเคนและคุไน จูนินโดนโจมตีซะแล้ว และตอนนี้ก็จบลง